ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมนะครับ GAMER X1 นั่นเองก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือเส้นผมผมยังไม่แห้งก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับอันนี้ก็คือคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูก็ใครไม่อยากดูก็เลื่อนออกไปเพราะว่าคลิปนี้แบบมีของดีแจกมาโอเคนะครับใครอยากรู้ว่าของดีแบบมีอะไรแจกก็คือไปดูในคลิปกันโอเคใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยว่าผมจะแจกกี่เพชรกันนะครับ ไปกันเลย
ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกม Garena Free Fire Max เรียบร้อยแล้ว ก็คือวันนี้ก็มีกิจกรรม รับของฟรีนะครับ ก็คือไอบอก็มารับไอบอแล้วก็กล่องตัวละครกันฟรีๆได้แต่ผมรับไปแล้วก็ไม่เลยแบบมันก็เลยแบบไม่ขึ้นหน้าตากล่องให้ผมนะครับ ก็คือผมรับไปละก็จะมีประมาณท่าเต้นแล้วก็ ท่าเต้นแล้วก็กล่องตัวละครแล้วก็บัตรสุ่มตัว Diamond Royale นะครับ ก็ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับ บัตรDiamond Royale ก็จะไปสุ่มพร้อมกับคนดูนะครับ ก็คือนั่นแหละทุกคน ไปดูกันว่าแบบผมจะสุ่มได้อะไรหรือเกลือหรือยังไงนะครับ โอเคนะครับ ไปสุ่มกันเลยทุกคน โอเคนะครับ นี่ก็คือชุดอะไรว่าเขาเรียกว่าชุดอะไรวะทุกคน นั่นแหละผมก็จะมาสุ่มพร้อมทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ก็แล้วแรกกล่องแรกมานะทุกคน ขอของดีโอ้โหเกลือนะครับ ก็ไปสุ่มเรื่อยๆกันเลยนะครับ ผมขี้เกียจพูดก็จะไม่พูดมากแล้วกันไปสุ่มกันเลยทุกคน โอเคผมเข้าใจว่าไอดีผมเกลือนะทุกคนผมจะไม่ทำพูดมากแล้วจะกูเข้าใจอยู่ดีว่าไอดีกูเกลืออะถึงจะไม่มีบัตร diamond ตัวนี้สุ่มแล้วก็ยังเหลือบัตร skin ปืนนะครับ ก็ไปสุ่ม skin ปืนกันเลยนะทุกคนขอของดีนะครับเพราะจะไม่พูดมากเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการกดสุ่มไปเลยนะครับโอ้ยมันจะเชิญมาหาอะไรวะเนี่ยโอเค ขอของดีโอ้โห และ skin FAMAS มานะครับ ทุกคนก็นั่นแหละโคตรเกลือ ก็ถือว่าแบบดีนะเพราะว่าไอดีผมไม่มี skin อันนี้ก็ยัง24ชั่วโมงยังจะดีกว่าไม่แบบไม่มี skin ปืนเลยนะครับ ก็ เอาไปเก็บแต้มกันได้นะครับ ก็มากล่องอะไรโอ M4 นะครับโอ้โห ไอดีของกากๆนี่โอ้โหขอถาวรไม่ได้หรอ M4 ตัวนี้อยากได้อะทุกคนขอสุ่มไปที่ไหนก็บอกผมด้วยนะครับว่าผมจะสุ่ม มาครั้งสุดท้ายละ เฮ้ยทุกคนผมได้ M14 ถาวร1กระบอกทุกคน เฮ้ย โอ้โหตั้งแต่ผมสุ่มมานี่ผมยังไม่เคยได้ skin ปืนจากไอ้ตู้ตัวเนี้ย ถาวรเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นแบบตั้งแต่แบบสร้างไอดีมาผมไม่เคยได้ถาวรแต่ว่าอันนี้ผมได้ถาวรนะครับโคตรดีเลยทุกคน โอ้โหดีเกินนะครับ ก็ถ้าเต้นใหม่ก็อย่าลืมไปกดรับกันนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนไม่พูดมากแล้วกันมาไปดูกันว่าผมจะได้ นี่ฮะ skin ปืนก็คือทำการอะไรวะ ความเร็ว reload ลบแล้วครับแล้วก็จะบวก magazine แล้วก็แม่นยำโอเคดีก็จะได้แบบปืนได้มันก็ล็อกเป้าเหลือแต่ค่าอันนี้ก็คือดีกว่าเดิมนะครับโอเคใครที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้วก็จะบอกทุกคนว่ากิจกรรมแจกเพชรค่าคลิปนี้ถึง 1,100 ผู้ติดตามผมก็จะแจกเพชร 150 เพชร 1 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็คลิปนี้ให้ทุกคนเม้น UID ด้านล่างนะครับ เพราะว่าใครไม่เม้นก็คือจะอดเพราะว่าผมจะเอา UID เฉพาะคลิปนี้นะครับ ก็จะไปสุ่มถ้ามี 1 คนผมก็จะเติมให้ ID คนนั้น แต่ถ้ามีคู่แข่งจะเอาไปสุ่มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับตัวตาลาไปก่อนนะคนรักทุกคนนะครับ จุ๊บๆกดไลค์ผมด้วยนะครับ